อ้าวรถจะลบเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคโอเค แต่งตัวน่ารักจัง
น่ารักไหมครับ
น่ารักมากเลยครับ
หนูน่ารักไม่เท่าพี่หรอก ใช่ไหมครับพี่น่ารักกว่าใช่ไหม
เราอะน่ารักกว่า จะไปข้างบนกันปะไปข้างบนกัน ขึ้นมา
เอ้ยน่ารักจังเลย <sighs>
แล้วเพื่อนๆไปไหนหมดเหรอครับเพื่อน
น่าจะนอนมั้งครับ
ๆเราไม่นอนเหรอครับ
ยังไม่ง่วงครับ เราไม่ง่วงเหรอคะ
ไม่ครับไม่ไม่ ยังไม่ง่วงเลยครับ
เหมือนกันครับยังไม่ง่วงเลย
ไปกี่โมงเหรอครับ
อะไรนะครับ
กี่โมงเหรอครับไปพักกี่โมงอะครับ
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวสักพักมั้งครับ
อ๋อครับ
ตอนรีมั้ง
เหรอ
ใช่ครับ
จะไปแล้วเหรอครับ
ความจริงก็ไม่อยากไปครับให้อยู่ต่อก็ได้นะ
เหนื่อยป่ะครับ มันนี่เหนื่อยไหม
อืมไม่ค่อยแล้วครับ หายเหนื่อยแล้ว
เป็นผู้หญิงครับต้องพักผ่อนเยอะๆนะ
พี่ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆเหมือนกัน เป็นห่วง สุขภาพ
แข็งแรงครับแข็งแรง
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับใช่ แข็งแรงมาก
แข็งแรงขนาดไหนเนี่ย
อยากรู้เหรอครับ
ใช่ครับอยากรู้
น่าแข็งแรงแบบแข็งแรงแบบมากๆเลยครับ
ว่าอยากรู้จังแข็งแรงขนาดไหนนะ
หมายถึงอะไรครับ
ไม่อ้าวก็คุณบอกแข็งแรงไงก็เลยอยากรู้ว่าคุณแข็งแรงขนาดไหนไง หนูแค่อยากรู้เฉย
แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยครับ
ๆใช่เหรอคะ
ใช่ครับใช่ แล้วปกติฟาร์มอะไรล่ะครับกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
ปกติก็ รอบเมืองไม่ก็ไปทำข้าวขายค่ะ
โอ้เก่งจังเลยนะครับ เก่งมากเลยนะ
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับแค่แค่เราขยับตัวก็โคตรเก่งละ เก่งมากเลย
ครับ อยากเก่งเหมือนคุณไง
ตรงนี้ก็คืออีกที่หนึ่งครับที่อยากพามา
ไปพาใครมาหรือเปล่าเดี๋ยวหนูคนแรก
ไม่เคยอะไม่เคย มีแค่กับเพื่อนครับ ส่วนกับคนพิเศษไม่เคยพามาครับ
อืม ครับ <chuckles> พิเศษนี่ใส่ไข่ไหมคะเนี่ย
อยากใส่ไหมนะครับ
ได้เหรอคะ
อยากใส่ก็ใส่ได้ครับ
นี่ท่าประจำหนู
ใช่เหรอครับ
ได้ครับน่ารักไหม
น่ารักมากครับ
น่ารักเหมือนพี่ไง
ชมบ่อยจังอะ
เอ้าก็ คนน่ารักก็ต้องชมหรือเปล่า
เขินเขินนะนี่
เขินเหรอคะ
ใช่ครับใช่
นี่ไงเป็นแฝดกันแล้ว
เราไม่ต้องใส่ก็ดีแล้วครับเราไม่ต้องใส่แล้วถอดดีกว่า
ทำไมคะ พี่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ถอดบ้าง
ได้ครับได้ถอดได้
นี่ถอดเหมือนกัน
เข้าเมืองกันไหมครับ
ได้ครับได้
เอ่อเอาลำโพงไว้ไหมเผื่อเราเอาไปเปิดเล่น
ได้ครับ จะเก็บไว้อย่างดีเลยครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ได้ครับ งั้นฝากไว้ด้วยเหมือนกันได้ไหมครับ
ฝากอะไรครับ
ฝากเลี้ยงฉลาม
ได้ครับได้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเลี้ยงได้ครับเลี้ยงได้
ครับ
ต้องเลี้ยงยังไงบ้างครับลองสอนได้ไหม ผมไม่เคยเลี้ยงฉลามเลยอะ
ฉลามตัวนี้เชื่องครับ
เหรอครับ
ใช่ น่าจะเป็นโรคกลัวผู้ชายด้วยมั้งครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ แบบใครเข้ามาเขาก็จะแบบหนีอ่ะ
อ้าวแล้วถ้าผมเข้าใกล้อะครับเขาจะหนีไหม
ไม่หนีครับเขาน่าจะคนพิเศษมั้งเขาก็เลยเข้าใกล้
ต้องเลี้ยงยังไงบ้างครับต้องต้องดูแลยังไงบ้างฉลามตัวนี้ ต้องลูบหัวไหมครับ
ลูกครับ ฉลามชอบโดนลูบหัว แล้วชอบลูบหัวไหมคะ
ชอบครับชอบชอบ
งั้นลูบบ่อยๆก็ดีนะคะ
ได้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวไว้ พาไปทุกที่เลยนะครับ
ได้ครับ สัญญานะคะ
สัญญาสัญญา ไม่ติดใช่ไหมครับ ทุกที่เลยได้ใช่ไหม
ได้ครับไม่ติดเลย แค่มีคนพิเศษ ไปด้วยก็พอแล้ว
ยังไงก็ฟาร์มสู้ๆนะครับ สู้ๆครับสู้ๆตั้งใจฟาร์มนะครับ
ครับ ได้ครับ ตั้งใจอยู่เรา
ชอบมากเลยครับคนขยันอะ
ขยันครับขยันมากๆด้วย
เก่งด้วยนี่ใช่ไหมได้ข่าว
ฮะไม่เก่งครับไม่เก่ง
เหรอ
ใช่ครับ ได้ข่าวมาจากไหนอ่ะ
อ่าเดาครับเดาเดา
อืมแล้วคุณเก่งไหม
เก่งอะเก่งทุกอย่างอะอยากรู้เรื่องอะไรบ้างอะ
เก่งทุกเรื่องเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
งั้นฝากสอนคนไม่เก่งด้วยนะครับทุกอย่างเลย
ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ
แปลว่าอาวุธก็เก่งทุกอย่างเลยเหรอคะ
อยากให้สอนเรื่องอะไรครับลองว่ามาสักเรื่องก็ได้ครับผมเก่งทุกเรื่องอะ ไม่จำเป็นต้องอาวุธก็ได้ครับ ทุกอย่างอะ
อ้า ไม่รู้เลยค่ะว่าจะให้สอนอะไรดี พี่อยากสอนอะไรก็สอนก็ได้ครับ
แต่ไว้ว่างๆเดี๋ยวมาสอนนะครับโอเคไหม
ได้ค่ะได้
มานี่ครับมานี่มา เดี๋ยว ไว้เจอกันนะครับ
เอาไว้เจอกันนะครับ
ครับอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับฝันดีครับ
หลับไม่ฝันนะครับ
รับไม่ฝันเหมือนกันครับ
อ้า
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ครับ ว่างๆก็มาดูแลก็ได้นะครับ <chuckles>
<laughs>